นังเอิดมันเหนียวอ่ะแล้วปลาเปลี่ยนล่ะเปลี่ยนนะเนี่ยอยู่บ่หมอครับเชื้อสมมติว่าบ่เสร็จขี้เต่าขอยล้างมือขอยลางเสร็จอยุคเพราะว่าฉันเออข่อยยังปั Arrow, ๊มเนาะสบายดีด้วพ wow ี่น้องสบายดีเด้อปีใหม่มาอุ้มอะไรพี่น้องเมื่อแต่ลางมือขึมาอุ้มใช่วอลางอยู่แต่ว่าฟ่ได้ล้างใส่สบู่ หวแหแ่ว่าดูขอยหิวแห้งอามากินะ่อาเเออคือหูแท้อืมหูได้อยาก่าคลิปเพิงขึ้นไม่ไหวเลยน้ป๊อบสีกินมื้อตัวเองะนี่นื่อเปนหองอาปากเนาามว่าสมันก็เอาก่อนนปาวเงปับนุ่ม่สี่นองอาปากอาเขาอะไร้ปพนหนองกินเก่งเก่งได้พี่นหองจนนี่ไม่ว่าปับไปยังนู่น อืมดีขึ้นเด็กอะมันก็ตามภาษาเด็กหน่อยบาทเนาะก็ดีเนี่ยมินมินเพื่อออกเหนียวก็ออกเหนียแน่แน่มินหักอุมันขึ้นเนี่ยขึ้การที่น้องมินมินหักอุ่เห็นจะได้สิเนาะตามตะมุตะมินก็บอกอูแม่อู่แม่ ออกเสีด้กดตัมมึงอย่างซื้อเสียมันออกไว้ดีใจมบ้านนี่เนาะแล้วว่อดจะได้อุ้มนอกนะบ่ดีใจแห้งมั้งล่ะเจ้กะห้เน่นี่ปรงเนาะปรงกะให้เนี่ยดีวิธีปงว่าห้ไห้เวงเด้ออ้าสมมติว่าข้าปุงเนาะอ้าวะอันนี่เอเาสิเอเจสิฮันดิกขบาวโพ เอออยังวศร์อ <nữa. S 2> ่ะมีเทจสิม oh, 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 <found> ันถูกซื้อวมั่งมีมันมีคุยใหญ่อุเจสิแม่มาจะใช้ปีจักแ้วคิดเอาเองน่ะย็งวศโมหัโอ้ยโมหัโมหัจังเลยไอ้ขันสิหัยก็เห็น่หิวแห้งขัน็จงสิปกติโมหัยเเอาเอาเจ้าเจ้าอาบน้ำก็นึกใจจังว่าจะไปอาบน้ำนึกวันนเด้ น้อมันอ่านหนังคืดิน้าแม่ตบาวมมีพี่น้องเรเปลี่ยนชื่อพี่น้องเลยเราจะชื่อเวทนาะชื่อเวทเราจะเปลี่ยนชื่อได้นะทุกคนเอ๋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 เอเอ๋เนี๋ให้บัตรชือบอกน้องแตีเจเจวะฮเอเจ้เอ๋วงเจ้าเจ้าเจ้เจเนาะ

บอ,อกว่าข่ตนนิดน่อยที่มันเกิดว่าขวายังเดียกมันหาดีดขวออัยตอวใช่กระซำเดเนี่ยอันนี้จับในที่นเนเ็จเอาอะไ้ด่างเนี่ดิอ้หาคือว่านอใหาเข้าว่านอน<ะ>หงหาเข้วาวเหรออชื่อผมอยากเห็นได้หไหมมีปมปมได้ผอกกับมม ว่มามีเด่นแค่น้อยมไอยมไห่หรอกเอาลูกแบบเด่นแค่น้อยสื่อวันีอาจริงจังน่าตืเ้นมากเพื่อนสื่อได้เลือื่อนอยซื้อเบสซื้อเบ,อบสเพราะว่าซื่อเบสได้ทํำอีทแล้วมันซื้ออาชีพอางน,น,นะคะแม่จะเอาจากเขาเด่นท่าน้อยสื่อหลายเลยเขาควเอาอีดีหรอกเขาักมวน ตาดีขึ้น้องมืเอยู่บัมนยมืมีแต่นอนมันสิมืดจังนะกินนุ่นที่กิตามจิตมืดหมด้ต้องเสร็จก่อนถ้านจม่กินอไหนี่น้องเตาเออกินน้าขันอุ่มนะกรเมดอืมอืม

เต็มกอดประมาณเพเบเลกินอะไกนนเนาะนี่เนาะกินอะรก็นอนม่นในรักนคอยปั๊มเอาพี่น้องคอยประยัดดูมันขีนี่มันขีนอืมตนุมเนาะ เออไม่มืดชองอันมืดช่องอันบ่เออแต่ก็มีมืดชองอันบ่ะนะนี่ตอนมาแต่ห้องมอสทำอีทเพป่นเสียแตานุ่มตัวนี้นายน้องน้องมันดูดจังเลยดูดแดดแดดอืมที่หนุ่มอืมที่นุ่มบ่เออ กินนุ่มได้แต่กินขาเดี่ยวเดี่ยวเหมือนขาบบงเนั่นเด้อขาตัวินขาน่ะเน่เป็นเน่าเอาเพราะว่ามันออกไปใหม่เลยมาเปนปลาคาบเอวับคาบไงแซมแซมค้าหนังอดหนังประจัง่งยอะเออจอหนังอดนะบอ๊ะเน่าเอา Ừ Nào hiền mọi ơi Ừ, ừ. ừ. ừ hào nọc nào khen ca phi nọ này xem nóng út này đấy nè này nè lên nè lên nè hoi khá kèm kèm Khá kèm kèm ตาหันไไเน้อเต่กิมันหึงเบิดเชยได้พี่นนงไอ้นุ่มมากๆเยเบิดบ่มีน่น่อยได้ประมาณฉหอดถืออะนีคอันประมาณซ้อ่อนกับามึงยางเราใช้สากอเน่ยอ่าเดีบ้างก้มก้มก็ใช้สากเนะใช้สากยู่ดูมาปีว่า ไม um ่ึ้นได้ปนาะไม่บูไม่คืนขึ้ไม่ใส่รองเท้าตัวนีใส่สบตีนเดินหพี่น้องเพลินเพลินบอบบียังสานะหน้อ้นก็มาเผาเนาะอือเก้เข้าใจเห็น้วเก้าเข้าใจหนหองก่อนมีไหม ม่มีเนาะน้องซื้อจังไรก่อซื้อาจังไรเนี่ยซื้อน้อาซื้อจังไรนี่น้องื้อชีนามีฮะชีนามีอะเออจักเสนอะน้อคือหุใช่ปะอาบเรื่องหนาเรือมือนีเรืองันคึืนนี่มันอาบนําเรือยออ้ยน้องอุนี่น้องอุ้มน้องอหอออจะมันไกลเองอือ เก่งมาดุโอ้อึโอ้มน้องเก่งก็อันนี้ออ้มไหนเฮ้ยอืมานอุ้มนอเอเป็นยตาองุ้มนออ่าตเอโอเคนอนเอ้าออกมานอนเด้อเพราะว่าอยู่ไนมันอับเอาอย่งเยอะหาสิบเอ้าบ้านอุ้มนอกมึงน่ย ลูกมุ้พ่อมี่แม่เนาะพี่น้องไอ้นอนั <laughs> ้นปีใหม่บอกว่าปปมึงม,มี่แม่ร้างหัวจักมันเป็นว่าปีใหม่บอกลูกว่าพ่อมี่แม่กับแม่แมีแยกกันไปแม่พี่บะมัมงพ่ออะไยังแม่พี่บะเนาะนั่นหัวอ้ยแต่หัวต้องมืนกันนะฮะจะเสียแบบบวงจเรเดิมไปเลยว่า <laughs> บ่งจอดเดิมตัวใจยังหน่อยค่ะบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นม well. h, <c <c uh, uh, um, ี่คือการยัยแม่บ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ยั่แม่ก็บ่ได้อยู่น้ำพ่อเนาะน้ำพ่อน้ำแม่เนาะก็สิได้อยู่แต่น้ำแม่คือ้นบางนิ้วเนาะนี่บ่ได้อยู่น้ำพ่อเนาะพี่น้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมเลยจนหนาชงชาหนุกกูเด้คือเอ้ยบ่มีพ่อนี่ยปีแบบว่าตุ้มดุงอ่ะแต่ว่าเบ้ล่ะเบลอุ้มดุงเบลเคยอุ้มดุงเอ้ย มีลูกเมื่อพร้อมค่ะว่าจะพร้อมหลือว่าพร้อมแต่ว่าแต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งพร้อมจะโตแต่ว่าทุนทรัพย์ที่สิเลี่ยมเล็กน้อยไ่พร้อมพร้อมแต่ใจนเงิในกระเป๋าไม่พร้อมเลยยไม่พร้อมเลยนะแม่มาแล้วไหมจะกู้หรือเปล่าอบบียังเห็ดกลิ่นไอแค้นดูคอยเด้อไปหน่อย อุ่มอ่ะอืมอุ่มอ่ะอุ่มแล่ะอืออ่าพ่อแหละออุ่นพ่อแหละอืมใช่ป้าเมือนเอ่อเอือยอ้าเอือยอ่ะอาวในแพร่ปไม่แต่ผวกเห่อกอดเอออืออืออื้อหกะะมื่่อกเนาะอืออะันนันอือใช่อกอยู่เืเฉอยู่เนาะสตอลเนาะทำเป็นเบาได้ก็ื่ว่าอหอเห็ดบาบเ็ดกำ ดีตุนเงี้ยพ่อก็ไม่น่ะน่ะมีอยู่เด้อมีพอนะ่อเนาะอีลามีพ่ออยู่แต่ว่าบ่ได้อยู่น้ำกันซื้อเนาะอือมีพ่ออยู่แต่พอ่อบ่ได้อ,อยู่เนาะจากกาเรียแกแบบว่าเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อที่บอกอ้าเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่ออือน่ะ หนเนาะกินนุ่มตาหนึ่งาานเดี๋ยวก็นอนเทารู้สึกว่าตาแคแน่ในเดือนที่น้องมันดีขึ้นเล็กน้อยมันก็นดีขึ้นทีละน้อยทีละน้อยเลยเฮ้ยบัสอย่าดุแก่อย่าไปอย่าไปจะก็อยูย่น้ำเนงองกับแบบโอนจะจะออมเพาะคันอุ่มเลยสิเนาะนอนวะหายเหมือนเนาะ บหวยมันติดมืออย่าปีใหม่เด้อคุณน้องเอเมียป้าให้มันเอาเลยแต่ว่ามันหนาเหมืนหูใบมันคือบ๊อบีปักโน่ใบน้อยเนาะเนาะอยากให้มันอะไรนะปีมัอยากให้มันติดมือไอเลยปับโน่ใบทางฝั่งไทยเป็นสีเอิร์ลาน์แบบอีล่าอีดาปาะเนี่ยอีล่าเป็นคนหูเด้อทางฝั่งไทยเป็นสีเบาหมวนนะคันเป็นทางฝั่งหน้าก็มันคือคนอะไรนะเนาะเบาหมวนนะหวานนเนาะ สำเนียงละ่ะสำเนียงไต่เปล่าเปล่าบ่คอยมวนจที่ทางคนไทยทางฝ่ายอีสานสิเอวีลาบ่เห็นบางเนียวอยู่ออกข้าก็เห็นมันอยู่ออกบงคืนบางเนียวมันมันหักอยู่แต่ว่ามันเจ้ามันจังไหนตุมน่มในรอบปีมันเย็นๆ <มา S 1> จะโป่งทำไมเราจะเออใหม่ไปบางปีเปลาก่อนปล่งไก่อนพีนะ่น้องจะเกือบ เบ่งอ้ยคือดีไอ้มันสุกเลยบอบีกินแต่ไหแต่ปีงไก่ก็ปปีนปลาเลยนองินหมูก็กินไดไอีเม่แห้งหอยากให้กินต้มอทดินนะเต็มหม้อตักมาให้เห็นใช้ปานนะกินไหนตะนีด้เพี่น้องแต่มาสิ้นหมิ้นขวขึ้นมาให้กินบอบีก็เดกเบวกก้ย กวยเขากินกินว่ตถุดิอย่างจะมาหมอทุดินนี่จะกินได้กับไรน้อยในหมอที่ตมนี่ยยันดุเนี่ยทองนะคะตรงมซุกๆใกล้กับตรงปีกแหมๆภายแหงได้มันจะบอมันจะหม่ก่อนชุกมีคางนี่ยคางเดียวก็ผิบเกือบงนูอาะซอทอยกินได้เวิรแต่ว่าอ่นดุก็สๆน้องจังไม่อยันดุเขา จ็บทองเก็บยังเด็กน้อยมันเจ็บทองมันแห้งยากกว่าใหญ่ถ้าผใหญ่ึกว่านี้บ่ดจังสได้กินตอนนี้เพิ่นได้10ตัวน14 16 17 18วัดนะพี่น้องสิได้เดือนนะยังอีกบ่พ่อเท่าใดก็เดือนนึงนะน